3 อาการที่คุณคาดไม่ถึงว่าคือวัยทอง และแพทย์แผนปัจจุบันก็ถึงทางตันค่ะ ติดตามในคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิงพีรนุช ธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ ประเด็นวันนี้นะคะ 3 อาการที่คุณคาดไม่ถึงว่านี่คือเป็นอาการวัยทองค่ะ แล้วปัญหานี้นะคะ การแพทย์แผนปัจจุบันก็เจอทางตันนะคะคำว่าเจอทางตันหมายถึงอะไรก็คือบางอาการเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทราบสาเหตุมันได้ แล้วเวลารักษาเราก็รักษาได้แค่ตามอาการค่ะ เพราะเราไม่ได้คิดถึงว่ามันคือเกิดจากวัยทองนั่นเองค่ะ อาการที่1นะคะ ก็คืออาการปวดข้อนะคะ ตึงข้อ อาการปวดตึงข้อเนี่ยพอเราก้าวเข้าสู่วัย 40-50 ปีนะคะ เราก็จะพบได้ใช่ไหมคะ มีตามปวดไขข้อ ปวดข้อเข่า ข้อมือ ข้อเท้านะคะ บางคนก็ปวดตามนิ้วมือนะคะ อาการเหล่านี้ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะ ดูแล้วมันก็ธรรมดาเนาะ ไม่เห็นน่าจะคาดไม่ถึงตรงไหนนะคะ แต่ที่คาดไม่ถึงคือเราจะไม่ได้นึกถึงว่ามันเกิดจากวัยทองนะคะ เวลาเรามีอาการปวดแบบเนี้ย มันไม่ได้ปวดบวมแดงร้อน แต่ว่ามันปวดทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานทำการไม่ได้เหมือนเดิมขัดขัดติดติดนะคะ ไม่สดชื่นแจ่มใสนะคะ ปวดไปทั้งหมดเลย ทีนี้ทำให้คุณต้องวิ่งไปโรงพยาบาลหรือไปพบแพทย์ค่ะ เพราะว่า อาการเหล่านี้มันก็จะรบกวนคุณใช่ไหมคะ ทีนี้คุณก็จะต้องไปตรวจหาดูว่าคุณเป็นอะไร เป็นข้ออักเสบหรือเปล่า เป็นรูมาตอยด์หรือเปล่า เป็นเข่าเสื่อมไหมนะคะ ทั้งเอ็กซเรย์ ทั้งเจาะเลือดนะคะ แต่ก็จะตรวจไม่เจออะไรค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ คุณคือจากวัยทองนั่นเองนะคะ ทำไมถึงมีอาการปวดเกิดขึ้นได้ค่ะ ถ้าดูจากการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเราขาดเอสโตรเจนใช่ไหมคะ ฮอร์โมนเพศลดลง มันก็จะมีผลต่อเยื่อหุ้มข้อต่างๆนะคะ ทำให้มันตึงมันมีความเสื่อมเกิดขึ้น ความยืดหยุ่นไม่ดีเหมือนเดิมค่ะ สำหรับทางการแพทย์แผนจีนนะคะ ภาวะวัยทองเนี่ยค่ะ มันเกิดจากปัญหา 3 อย่างก็คือตับไตและหัวใจ ซึ่งตับกับไตเนี่ยมันดูแลควบคุมเกี่ยวกับกระดูกและเส้นเอ็นนะคะ ดังนั้นพอเราเข้าวัยทองมีความเสื่อมเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะทำให้เราปวดปวดเมื่อยๆปวดตามข้อได้นะคะ มีคนไข้ของหมอนะคะ ท่านหนึ่งเนี่ยมีวัยทองนะคะ มาด้วยอาการอื่นๆของวัยทองแล้วบวกกับมีปวดข้อค่ะ เป็นข้อเข่าข้อเท้า ซึ่งเขาก็ไปอย่างที่หมอบอกเลยนะคะ ตรวจละเอียดแล้วไม่เห็นได้เป็นโรคข้ออะไรเลย ทีนี้พอเราดูแลบูรณาการไปเรียบร้อยแล้วอาการปวดเข่าดีขึ้นเลยค่ะ นะคะทำเสร็จไลน์มาบอกหมอเลยว่า อาการปวดเข่าดีขึ้นเลยค่ะ คุณหมอนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนะคะ ซึ่ง อันนี้แหละเป็นเพราะเราไปดูแลจากต้นตอของปัญหาของมันนะคะ อาการที่2นะคะ อาการที่2ที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ ก็คืออาการที่รู้สึกมีเหมือนอะไรไต่ตามตัวหรือมีไฟช็อตตามผิวหนังนะคะแต่นี่แหละค่ะมันคืออาการหนึ่งของคนไข้วัยทองนะคะ เกิดจากประสาทสัมผัสที่มันผิดแปลกไปจากฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ เวลาเราไปตรวจเนี่ย มันก็จะพบว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยเหมือนกันนะคะ ไปตรวจทั้ง MRI ดูเส้นประสาทมีปัญหาขาดหรือตรงไหนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราไปตรวจดูการทำงานของเส้นประสาทนะคะ มันจะมีอันที่เรียกว่า NCV เนี่ย พอตรวจแล้วก็ปกติทั้งหมดค่ะ แต่ว่าคุณยังมีอาการอะไร มีอาการแป๊บๆตามตัว ถ้าบางคนเป็นมากก็คือปวดแสบปวดร้อน เหมือนโดนไฟช็อตนะคะ ตามแขนตามขาหรือที่ใบหน้านะคะ มีคนไข้ท่านหนึ่งค่ะ มารักษาเรื่องวัยทองนี่แหละ แล้วก็มีอาการเหมือนมีอะไรไต่นะคะ ตามหน้ารู้สึกแบบ มันแป๊บๆขึ้นมานะคะ ตามหน้าตามตัวเนี่ยพอดูแลแล้วตรงนี้ก็น้อยลงเหมือนกันนะคะ อันนี้แหละค่ะที่แผนปัจจุบันเนี่ยบางทียังถึงทางตัน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูแลรักษาวินิจฉัยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับการรักษาคือคุณจะได้วิตามินมาทานค่ะ เป็นวิตามินบำรุงปลายประสาทนะคะ เพื่อที่จะรักษาเส้นประสาทนะคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถรักษาจากต้นตอของมันได้นะคะ ขุดรากถอนโคนของมัน เพื่อให้รักษาจากต้นตอไม่ต้องรักษาแค่ตามอาการอย่างเดียวนะคะ อาการที่3ค่ะ เป็นอาการของการที่เราแพ้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผื่นแพ้อะไรต่างๆ เมื่อเข้าสู่วัยทองอะค่ะ อาการผื่นแพ้จะเป็นง่ายขึ้น อาจจะแพ้ยานะคะ เมื่อก่อนไม่เคยแพ้ แพ้ง่ายขึ้น แพ้สารเคมี แพ้เครื่องสำอางนะคะ อย่างเช่นบางคนเราก็ใช้เครื่องสำอางตัวเดิมๆนะคะ ยาสระผมก็ตัวเดิม แต่พอเข้าสู่วัยทองเอาผมร่วงมากขึ้น หรือว่ามีผื่นขึ้นมาง่ายขึ้น จากที่ไม่เคยแพ้ตัวนี้นะ เราก็แพ้ใช่ไหมคะ อันนี้แหละค่ะก็คือผลหนึ่งของวัยทองนะคะ อาการแพ้เหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นเยอะบางคนเราก็จะเรียกว่าน้ำเหลืองไม่ดีค่ะ พอมีปัญหาเนี่ยก็ถ้าเราพบแพทย์นะคะก็จะได้ วินิจฉัยว่าเป็นผื่นผิวหนังอักเสบนะคะทาสเตียรอยด์ทาอะไรไปทีนี้ส่วนสำหรับทางการแพทย์แผนจีนนะคะปัญหาแพ้ง่ายก็เกิดจากวัยทองได้ค่ะเพราะว่ามีวัยทองส่วนหนึ่งที่เกิดจากปัญหาเลือดพร่องนะคะ การที่มีเลือดพร่องเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบต่างๆนั้นรวนนะคะถ้าใครเคยดูคลิปมาก่อนเลือดพร่องที่ไม่ใช่แค่โลหิตจางเนี่ยนะคะก็จะทราบเลยว่า หมอพูดเรื่องนี้บ่อยว่ามันไม่ใช่แค่โลหิตจางมันทำให้ระบบในร่างกายรวนไปทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็ทำให้คนไข้แพ้ง่ายขึ้นนะคะพอยกตัวอย่างใหม่อีกเคสหนึ่งนะคะมีคนไข้มา ด้วยเลือดพร่องและเป็นวัยทองเนี่ยนะคะปกติเขาจะแพ้ทุกอย่างเลยแพ้ยา ง่ายมากแค่พารายังแพ้นะคะกินอะไรแทบไม่ได้นะคะทีนี้ถ้าเราดูแลอย่างถูกจุด รักษาวัยทองไปแล้วนะคะอาการเนี่ยปรากฏว่าแพ้เนี่ยดีขึ้นค่ะ จนยังแปลกใจกันหมดเลยนะคะทั้งตัวเขาเองทั้งแพทย์ที่รักษาเรื่องแพ้ยานะคะว่าโอ๊ยทำไมถึงดีขึ้นนะคะซึ่งตรงเนี้ยไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าเรารู้ว่าเราดูแลมันจากต้นตอของสาเหตุนะคะนี่แหละค่ะเป็น3อาการที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะว่านี่คืออาการวัยทองนะคะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะมีอาการเหล่านี้ลองสำรวจตัวเองดูนะคะแล้วรีบไปดูแลนะคะเพราะว่าปัญหาสุขภาพและการดูแลสุขภาพ คุณไม่ต้องรอใครอนุมัติเลยค่ะคุณสามารถมีอำนาจเต็มที่จะดูแล ให้ได้ดีนะคะปีนี้นะคะ 2021 แล้วค่ะคุณอย่าวนเวียนกับการรักษาแบบเดิมๆค่ะคุณต้องรักษาแบบพัฒนาขึ้นไปนะคะโดยนะคะพบแพทย์นะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะรู้จริงทำจริงในด้านนั้นๆนะคะ แล้วอย่ารอให้มันเป็นเยอะเพราะว่าอย่างที่หมอบอกค่ะว่าเรื่องของสุขภาพคุณมีอำนาจเต็มที่ที่จะดูแลมันไม่ต้องรอให้ใครเซ็นนะคะไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติว่า คุณจะต้องไป ดูแลสุขภาพแล้วนะอันนั้นไม่ต้องเลยค่ะรีบดูแลนะคะตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยให้มันลุกลามค่ะเป็นมากขึ้นซึ่งมันก็จะรักษายากขึ้นและค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาได้หรือว่าสอบถามเข้ามาตามในไลน์ด้านล่างนะคะ และถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ให้เข้าไปกดติดตามนะคะใน Dr.Pongsatornและ Dr.Peeranuch Channel นะคะใน YouTube ค่ะ และสำหรับ Facebook ก็กดไลค์หรือว่ากด Follow ก็ได้ค่ะและกดเห็นก่อนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ